โอ้สวัสดีครับ เล่น Roblox ดีกว่า จริงๆ Roblox ผมโดนแฮ็กไอ้ก้าวโดนแฮ็ก แต่ไม่เป็นไร ผมใช้พิน ผมยึดรหัสกลับมา ผมก็ได้เล่นเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าผมพิมพ์แชทไม่ได้ งั้น เอ่อ VTuber ดีกว่า VTuber มันต้องมีด่านที่ เอ่อ ด่านอันนี้ก็ได้ แป๊บนึงอะ อืมอะไรเนี่ย โอเค อาร์ สิบห้าเหมือนเดิม โอเค กลับมาตัวสูงอีกครั้ง ตอนนี้เราเล่นด่าน Survival the Disaster เย่ เล่นด่าน The Survival Disaster โอเค เข้ามาแหลกทีเดียว แหลกมากเลย นี่ เล่นไปเล่นก่อน อืม ดู พิมพ์ไม่ได้ เอาฟังเสียงนะ ไม่ได้ อ่า โอเค โอ้โอ้ฮะ ดี เออ เอ๊ะแล้วก็ เอาก็ เอาก็ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว เย้ สวัสดีครับคุณผู้ชม อืม คุณอยากรู้ไหมว่า คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่า วิธี ทำคลาสสิกสีเพชรยังไง คุณก็ไปที่เพชร แล้วกดไปที่เพชรเลย แล้วจากนั้นคุณหา หาแค่ว่า อวตารอีกที คลาสสิก กดอันนี้อันนี้ใช่ปะ เออเออเออมือถือผมแห้งค่ะ เออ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  อ่าเลยด้วยอ่า อืม อืมโอ้ เออเอา โอเค พอดีมันบักเมื่อกี้ มือถือผมแห้งด้วย ไม่รู้แห้งยังไง ถึงได้โฆษณาเองไง <laughs> มันถึงได้โฆษณาเองไง ไปดู เออคอเบี้ยวคอเบี้ยว เงี้ยเงี้ย สวัสดี ผมคือโต ผมชื่อว่าทูเบอร์ ชาขาว และวันนี้ผมจะมาแฮกทุกคน อ่ารอเล่นนะ เพราะว่ามันคือ บ้านใครเนี่ย วีทูเบอร์เออ VTuber ไง ตัวปักมันเรือมันคือ VTuber มันคือวีเออ ไม่ก็ได้ เออ โอเค แต่ตอนนี้นะทุกคนตอนนี้เราให้เจอนะผมได้รับนะ เออแต่แบบ เอ้า ผมไม่ยุ่งมากเลยอืมอืม อืม ตอนนี้ผมพากแบบในมือถือแหละ ไม่เป็นไร ไม่ต้องซื้อ iPhone หรอก ไม่ต้องซื้อ earphone หรอก ไปดูข้างนอกกันดีกว่า อืม โอ้ย เอาดูครับ โอเค โอเค อืม อืม มารอด ผมรอด โอเค ผมอัดคลิปไว้สิบนาที นี่มีที่อะไร ไม่ใช่อะไร ไม่รู้อะไร ไปดู เออ อืม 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 นี่ อ่าฮะเฮ้ เออรอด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 เถอะรอดเถอะเดี๋ยวตัวเองไหม เฮ้ยอันนี้แหละ Start Stadium อ่า Start Start Stadium Model Headquarter อันนี้กดนะ เอ้ย ฮ่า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  แล้วมันยังไงเนี่ย เออ ฮะ ผู้ชมช่วยผมด้วยครับ Coastal Town โอเคดีเลย อ๋อ Coastal Town แต่ว่าผมอยากได้ที่เล่นฟุตบอลเมื่อกี้น่ะ มันเห็นว่า อืม ดูเท่ดี มัน อืม ว้าย มีอะไรไหมครับ โอ้ อืม เอาสวัสดีสวยสวัสดีจ้า อืม อืม พี่ขอจูบหน่อยน้อง มีแฟนหรือยังอืม มีแฟนหรือยัง เฮ้ย กัปตันสไปเดอร์แมนนี่นะ เฮ้ยเจ๋งนะ อ่าแว่นนี้ เอ้ยเอ้ย ตักไม่ได้อืม ทำไมได้อย่างนี้นะ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ผม จะบอก ผมโกหกเองผมไม่อยากบอกหรอกว่า ผมลืมด่านนั้นแล้ว ไม่ได้ยินอะไรครับคุณผู้ชมเมื่อกี้อะไรไม่รู้ มันบอกว่าไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอะไรนะ ได้ยินไหม อ๋อ ผมกลัว อืม เย้ รอดแล้วเย้รอดแล้ว ผมรอดแล้วเย้ เย้ อ่าฮะ เงียบกันหน่อยอ่ะ อ่ะ อืมอร่อย อืมอร่อย โอเคเป็น ใครจะเลือก summer camp กันนะ น่าเบื่อ ฮะ แอปเปิลขาว งอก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  โอเคไปได้ไหม ฮะ อืม บ้าไปแล้ว Super disaster เหรอ มันไม่ มันคือฟรี วิ่งขึ้นไปกัน มันคือความบักความบักบัก เฮ้ย ของผมอยู่นี่ จะแย่งที่ ว่าไงเพื่อน สบายดีเปล่า อะไร เราจะรอดไหม สาธุ โอเค โอเค ตอนนี้ต้องปิดช่องแล้วเพราะว่า มันถูกเลยเวลาแล้วโอเค และลืมกดซับกดเออ